อันนี้คือเริ่มยัง เริ่มหรือยัง เอ้ยโอเคมาแล้ว ปึ๊บ โอเค เอ้ยลองเขียน ก่อนนะ นะ โอเค อืม โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ยมอไซค์โอ้ย ไม่มีดนตรีนะครับเพราะว่า พอลองไม่ทัน โอเค พื้นหินดินกำลังไว้สั่นมองเลือนร่างดูพระมัวในความฝันที่เธอปรารถนาทำตัวตามรูปแบบเหมือนเคยใช้ชีวิตโดยไม่รับรู้อะไร หายใจพอเขารวมรวดเร็วหายละไปไม่อาจพออนาคตไม่รับมันเธอทำตาจะไม่น้ำตาบอกไม่ได้ตอนสุดท้ายที่มาถึงเอาละลองปิดตาคนนี้เธอลงก็มาด้วยกันนะไม่มีทางกลับไปใช่หรือเปล่าปฏิดรวมกันไว้วิงวอนความฝันสุขสันต์ภาพในอนาคตเอาละปรบมือเรียกสักเทวาดให้เรากับเลขโซนวันในเรายังรวบรวม